อ่าสวัสดีนะครับเด็กๆนะครับป ห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นงานครั้งที่ สามสิบเจ็ด นะครับแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสี่ นะครับอ่าแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสี่ เดี๋ยวครูแบงค์จะเลือกให้ดูก่อนมีข้อไหนบ้าง มีข้อ ห้า ข้อ หก นะครับ ข้อ เจ็ด ข้อ แปด แล้วก็นี่ตอนที่สองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำเนาะคาบต่อไปนะครับ ตอนที่สองนะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีข้อ ห้า ข้อ หก อ่าข้อ เจ็ด ข้อ แปด นะครับครูแบงค์ก็จะทำให้ดูสัก หนึ่งตัวอย่างเนาะอ่าสักหนึ่งตัวอย่างก็คือข้อที่หกก็แล้วกันนะครับ ข้อที่หก อ่ะเรามาดูข้อที่หกเลยนะครับ อ่าขอขอข้อที่หกแล้วกันเนาะหรือจะเอาข้อที่เก้าดี เดี๋ยวครูแบงค์ดูก่อนข้อไหนยาก อ่ะ ก็ พอๆกันเนาะงั้นเอาข้อหกนะครับ ข้อหกก็คือ หกสิบเก้า ผู้ผิดนะครับ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์แปด นะครับ ลบ สี่สิบห้าจุดสี่แปดเก้า นะครับ อ่า ก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนักเรียนสังเกตไหมครับ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์แปด เนี่ย กับ สี่สิบห้าจุด สี่แปดเก้า เห็นไหมครับ แต่เขาต้องให้ค่าประมาณสองตำแหน่ง อ่า สองตำแหน่งเราต้องก็ต้องหาเผื่อหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับ อ่า เราก็ต้องหาเผื่อหนึ่งตำแหน่งก็รวมเป็นสามตำแหน่งนั่นแหละ เราเพราะฉะนั้นเราไปดูตำแหน่งที่สามนั่นเอง ตำแหน่งที่สามคือตรงนี้ใช่ไหมอ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะ ข้อหกนะครับ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์แปด ลบ สี่สิบห้าจุดสี่แปดเก้า นะครับ หาค่าประมาณโดยเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ทำอย่างไรเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเขาต้องการทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สามครับเด็กๆ เนี่ยเขาต้องการสองตำแหน่ง แต่เราต้องย้อนกลับไปดูตำแหน่งที่สามใช่ไหมครับ เพิ่มอีกหนึ่งเนาะ อ่ะ เรามาทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอปรับ นักเรียนก็ตั้งเลยครับ เก้าสิบหก นะครับ จุด หนึ่งศูนย์แปด นะครับ นักเรียนก็ตั้งไปเลยครับ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์แปด ลบ อ่า ลบ ว่าเป็นเครื่องหมายลบเนาะ ลบ สี่สิบห้า จุด สี่แปด แปดแปดเก้า นะครับ อ่า สี่แปดเก้า คราวนี้นักเรียนก็ลบกันปกติครับ มีอยู่แปดลบออกเก้าลบไม่ได้ก็ไปยืมครับ อ่ะ ไปยืม ครูแบงค์ขีดค่าก่อน แปดลบไม่พอก็ไปยืมครับ อ่ะ ไปยืม ไปยืม อ่ะ ยืมมาตรงหนึ่งนะ หนึ่งก็เหลือศูนย์นะตรงนี้ เพราะฉะนั้นหนึ่งตรงนี้ก็เหลือศูนย์ครับ อ่ะ เหลือศูนย์ ต่อมาศูนย์ถูก ศูนย์ตามจริงโดนยืมมาใช่ไหมครับ ก็เป็นสิบ ถูกยืมอีกก็เหลือเก้าครับ ตรงศูนย์นี่ก็เหลือเก้า อ่า ตรงแปดนี่ก็กลายเป็นสิบแปดครับ อ่า ตรงแปดกลายเป็นสิบแปด เห็นไหมครับ มันยืมต่อกันมาเนาะ อ่ะ ทีนี้ครับเราลองลบก่อน สิบแปดตั้งลบได้เก้าเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเก้าใช่ไหมครับ อ่า นักเรียนก็ใส่ไปครับ เหลือเก้า ต่อมามีอยู่เก้าครับ ลบออกแปดก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหนึ่งใช่ไหมครับ นักเรียนก็ใส่เป็นหนึ่งครับ ประมาณนี้ ต่อมามีอยู่ศูนย์ลบออกสี่ลบไม่ได้ครับไปยืมหกอีกครับอ่ะเราก็ไปยืมหกต่อไปอีกครับ ค่าหกทิ้งครับหกตรงนี้ก็เหลือห้านะครูแบงค์ขอเขียนไว้ด้านล่างก็แล้วกันเนาะ เออ หกตรงนี้มันเหลือห้าอ่ะห้าเอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ ศูนย์เนี่ยไปยืมหกใช่ไหมครับศูนย์ก็กลายเป็นเลขสิบครับกลายเป็นเลขสิบ อ่ะกลายเลขสิบครูแบงค์ขอเขียนอย่างนี้นะมันเบียดกันหน่อยนึงนะ หลังจากนั้นครับสิบลบสี่เหลือเท่าไหร่ครับสิบลบสี่ก็เหลือหกใช่ไหมครับอ่าเหลือหก จุดลบจุดได้เท่าไหร่ครับจุดลบจุด จุดลบจุดก็ได้จุดครับอ่าจุดลบจุดก็ได้จุดนะครับได้จุด ต่อมาครับมีอยู่ห้าใช่ไหมครับถูกยืมไปแล้วจากหกเหลือห้า ห้าลบห้าก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือศูนย์ใช่ไหมครับห้าลบห้าเหลือศูนย์ ต่อไปครับเก้าลบสี่เหลือห้าครับอ่าเหลือห้า คราวนี้เขาบอกว่าเขาต้องการทศนิยมสองตำแหน่งเราจะไปดูตำแหน่งที่เท่าไหร่ล่ะครับเราก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สามใช่ไหมครับเด็กๆอ่าเราต้องไปดูตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามเป็นเลขอะไรอ่ะ ตำแหน่งที่สามเป็นเลขอะไรครับ เลขเก้าอ่ะครูแบงค์วงไว้เห็นไหมครับเขาต้องการทศนิยมสองตำแหน่งก็จริงแต่เราต้องไปดูตำแหน่งที่สามเห็นไหมครับตำแหน่งที่สามดันเป็นเลขเก้าอ่ะเลขเก้าปัดขึ้นหรือปัดลงครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าปัดขึ้นอ่าปัดขึ้นก็มาบวกกับ หนึ่งครับก็กลายเป็นสองใช่ไหมครับอ่าก็กลายเป็น ห้าสิบจุดหกสอง นะครับกลายเป็น ห้าสิบจุดหกสอง ทำไมต้องดูตำแหน่งที่สามครับเพราะว่าเขาต้องการทศนิยมสองตำแหน่งเนี่ยเขาต้องการแค่สองตำแหน่งสองหลักนี้แต่เราก็ต้องไปดูหลักต่อไปครับว่าจะปัดขึ้นหรือปัดลงแต่ในที่นี้มันเป็นเลขเก้าอ่าห้า หก เจ็ด แปด เก้าคุณแบงค์บอกแล้วปัดขึ้นปัดขึ้นก็มาบวกตัวด้านหน้าใช่ไหมครับอ่าก็ตอบนะครับข้อนี้นะครับ ตอบคุณแบงค์ก็เขียนตอบก่อนย้อนกลับแป๊บนึงนะ อ่ะคุณแบงค์ก็ลอกมาครับ ห้าสิบ จุดหกหนึ่งเก้า อ่า ห้าสิบจุดหกหนึ่งเก้า ประมาณ อ่ะทำสีผิดอีก เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนนะครับ ห้าสิบจุดหกหนึ่งเก้า นะครับอ่ะขอเปลี่ยนสีก่อน ประมาณอ่ะประมาณสัญลักษณ์นี้ครับเหมือนตัว เอส แนวนอนอ่ะ ประมาณเก้าใช่ไหมครับปัดขึ้นใช่ไหมครับตำแหน่งที่สามเนี่ยเขาต้องการสองตำแหน่งก็จริงแต่เราต้องไปดูตำแหน่งที่สามครับตำแหน่งที่สามปัดขึ้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบครับ ห้าสิบ จุดหกสอง ครับอ่าปัดขึ้นก็คือไปบวกด้านหน้าอีกหนึ่งใช่ไหมครับ ห้าสิบจุดหกสอง นะครับนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ครับ ตอบ อ่าห้า สิบ จุด หก สองนะครับนักเรียนก็ตอบอย่างนี้ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อ่ะได้ไหมประมาณนี้นะ ต่อไปข้อไหนอีก ข้อที่ห้าใช่ไหมอ่ะข้อที่เจ็ดก็แล้วกัน ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดเป็นเครื่องหมายอะไรครูแบงค์ดูก่อน อ๋อนี่เป็นลบลบ อ่ะข้อที่เจ็ดเป็นบวกงั้นครูแบงค์เอาข้อห้าก็แล้วกันนะครับข้อห้าเป็นลบเนาะอ่ะเอาลบให้นักเรียนนะครับเอา อ่ะข้อที่ห้าก็แล้วกันขอเฉลยข้อห้านะข้อไหนยากเนี่ยข้อห้าข้อเจ็ดครูแบงค์ดูก่อน อืมอ่ะข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดก็ได้ เฉลยข้อเจ็ดให้ดูอีกสักหนึ่งข้อนะครับก็คือ แปดสิบแปดจุดสองสาม นะครับบวกกับ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้าแปด นะครับเขาต้องการคำตอบคือหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับแต่เราต้องหาตำแหน่งที่สองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตั้งเหมือนเดิมครับ แปดสิบแปดจุด สองสาม มันมีสามตำแหน่งใช่ไหมครับเห็นไหมอีกตัวนึงมีสามตำแหน่งคุณแบงค์ก็เติมศูนย์ให้ไปเลยนะครับ ต่อมา สามสิบห้า จุดศูนย์ ห้าแปด นะครับ อ่าได้ประมาณนี้ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้าแปด หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำไมครับบวกกันปกติครับอ่าบวก นักเรียนก็บวกปกติเลยครับแปดบวกศูนย์ได้แปดใช่ไหมครับอ่าแปดบวกศูนย์ได้แปด ต่อไปห้าบวกสามได้เท่าไหร่ครับก็ได้แปดครับ อ่ะประมาณนี้ต่อไปสองบวกศูนย์ครับได้สองครับ อืม จุดบวกจุดครับได้จุดอ่าจุดบวกจุดได้จุดนักเรียนก็ใส่ไปครับจุด ต่อไปครับแปดบวกห้าได้อะไรครับแปดบวกห้าได้สิบสามใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่สามทดหนึ่งใช่ไหมครับอ่า สิบสามใส่สามทดหนึ่งใช่ไหมครับต่อไปแปดบวกบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้าใช่ไหมครับบวกอีกสามอ่าเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็เป็นสิบสองครับ ข้อนี้เขาต้องการทศนิยมเพียงแค่ตำแหน่งเดียวแต่เราต้องไปดูตำแหน่งที่สองก่อนใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ย เขาต้องการแค่ตำแหน่งเดียวก็จริงแต่เราต้องไปดูตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นักเรียนคิดว่าเป็นเลขอะไรครับเลขแปดเลขแปดควรปัดขึ้นหรือปัดลงครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าปัดขึ้นปัดขึ้นก็มาบวกสองครับกลายเป็นสามเนาะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแล้วครับ ข้อนี้ก็ตอบแล้วตอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุดสามนะครับเพราะว่าแปดตำแหน่งที่สองเนี่ยมันปัดขึ้นใช่ไหมครับก็มาบวกกับสองก็กลายเป็นจุดสามนะครับกลายเป็นจุดสามเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบครับค่าประมาณของ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุดสองแปดแปด อ่าเราเอาตำแหน่งเดียวนะครับ ตำแหน่งเดียวก็ตอบครับ ตอบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม นะครับ เพราะว่าแปดตำแหน่งที่สองปัดขึ้นมาบวกกับสองนะครับ ก็ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม ข้อนี้นักเรียนก็ตอบครับอ่ะตอบแล้วเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม เพราะว่าเขาต้องการตำแหน่งเดียวเห็นไหมครับ ตามที่โจทย์บอกนะครับ เราก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สองใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเขาต้องการสองตำแหน่งเราก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สามแค่นั้นเองนะครับ ดูตำแหน่งถัดไปอ่ะพูดง่ายๆเออ อ่ะเสร็จแล้วนะครับทำแค่นี้นะครับเด็กๆอ่ะการบ้านนะครับ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด แบบฝึกหัดหน้า หกสิบสี่ นะครับทำข้อ ห้า ข้อ หก ข้อ เจ็ด ข้อ แปด นะครับ ซึ่งครูแบงค์เฉลยแล้ว สอง ข้อนะ เด็กๆก็ทำข้อ ห้า กับข้อ แปด นะครับอ่าตั้งหลักให้ตรงกันเนาะอย่างข้อที่ แปด เนี่ย ใช่ไหมครับทศนิยมมันมี สอง ตัว อันนี้มี สาม ตัวนักเรียนก็เติมศูนย์ให้มันให้มันครบซะเนี่ยแล้วก็ลบกันใช่ไหมครับ ให้มันได้ สาม ตำแหน่งนะอ่ะเดี๋ยวตั้งให้ก็แล้วกัน เพราะกลัวนักเรียนจะทำผิดนะครับอ่าตั้งแต่ข้อ ห้า เลยนะ ข้อ ห้าครูแบงค์ตั้งไว้ให้เลย ห้า ห้าสิบสี่ จุดศูนย์สี่ศูนย์นะครับอ่าตั้งเลยครับ มันจะได้ตำแหน่งเท่ากันนะ ต่อไปก็ สี่สิบเจ็ดจุดสามแปดหนึ่ง นะครับอ่าประมาณนี้ หลังจากนั้นนักเรียนก็ลบกันปกติครับอ่าจุดลบจุดก็ได้จุดนะ อย่างอื่นก็ลบปกติแหละครับ อ่ะข้อต่อมาครับ ข้อต่อมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ห้า ข้อที่แปดนะครับ ผมยังเขียนให้ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดสี่ห้า เห็นไหมครับ ตัวหลังมันมีสามตำแหน่งเราก็เติมไปครับให้มันครบสามตำแหน่ง ต่อมานะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสามหนึ่ง นะครับอ่ะเลื่อนจุดให้มันตรงกันประมาณอย่างนี้ หลังจากนั้นนักเรียนก็ลบกันปกติครับอ่าลบไม่ได้ก็ไปยืมปกตินะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตอบครับ อ่าตอนตอบเนาะทศนิยมสองตำแหน่งนักเรียนก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สามอ่าต้องไปดูตำแหน่งที่สามส่วนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สอง ใช่ไหมครับ ต้องไปดูตำแหน่งที่สองอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงก์ก็ขอจบนะครับ การลบทศนิยมนะครับ แล้วก็การประมาณค่าของทศนิยมด้วยในแต่ละตำแหน่งนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทำงานนะครับ หน้าที่ หกสิบสี่ นะครับมีข้อ ห้า ข้อ หก ข้อ เจ็ด ข้อ แปด นะครับ ส่วนข้อด้านล่างนี้ยังไม่ต้องทำนะ ข้อด้านล่างนี้เดี๋ยวเราค่อยไปต่อชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้แค่หน้านี้นะครับสี่ข้อนี้นะครับ ข้อ ห้า ข้อ หก ข้อ เจ็ด ข้อ แปด นะครับฝากนักเรียนนะครับทำเป็นการบ้านนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งที่ไลน์ห้องด้วยว่าครูแบงค์เช็คชื่อแล้วก็เก็บคะแนนนะครับสำหรับทุกงานนะครับที่ส่งมานะครับ ส่วนคนไหนที่ส่งช้าหรือยังไม่ได้ส่งนะครับนักเรียนก็ส่งทีหลังได้เดี๋ยวครูแบงค์ก็จะเช็คให้เป็นปัจจุบันนะครับ สำหรับคนไหนที่ยังดูไม่ทันก็ตามไปดูในโน้ตอ่าครูแบงค์โน้ตไว้ให้ทุกงานเลยจนถึงงานครั้งที่สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดแล้วนะครับอ่าสามสิบเจ็ดครั้งแล้วก็ถือว่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวงานเก่าๆนักเรียนจะตามไม่ทันอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเกี่ยวกับการเรื่องการลบทศนิยมและการประมาณค่าของทศนิยมในแต่ละตำแหน่งนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับเด็กๆอ่าสวัสดีครับ